พี่เข้าไปดูเด็กก่อน เด็กปั๊มอยู่
รถเก๋งไงครับหยับหนีครับรถเก๋ง
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจะ
เจ๊บอกให้เขาปั๊มไปเรื่อยๆ เรียกหัวปสองสว่างบูรณ์ พี่เอาขึ้นบอร์ดดีกว่า
ตอนนี้เคลื่อนย้ายขึ้นรถกู้ชีพเรียบร้อยแล้วพี่อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือครับ
4 4 1 4 2 4 3 4
รายที่เป็นแม่ขึ้นรถกู้ชีพแล้วถูกต้องไหม
9เปลี่ยน
ถูกต้องเลยต้อง
เธออยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ไปแล้ว
ตอนนี้เคลื่อนย้ายอีกหนึ่งรายขึ้นรถนะสว่าง เดี๋ยวถอยเลยนะพี่ถอยได้เลย ปิดเป็นศูนย์ย้ายเข้ามา มอไซค์หลบไหมครับมอไซค์หลบหลบเลยหลบบนข้าง